เคยไหม ขึ้นปีใหม่ ตั้งเป้าใหม่ บอกตัวเองว่าปีนี้จะเป็นปีของเรา พอร์ตใหม่ แผนใหม่ ไฟแรง มีวินัย จะไม่เทรดมั่ว จะไม่แก้ไม้ จะไม่เอาคืน แต่ผ่านมาไม่กี่วัน หรือบางคนไม่กี่ชั่วโมง พอร์ตก็ไปอีกแล้ว แล้วคำถามที่ดังขึ้นมาในหัวคือ เรามันไม่เหมาะกับการเทรดจริง ๆ หรือเปล่า ทำไมคนอื่นเขาทำได้แต่เราทำไม่ได้ หรือเรามันไม่มีวินัยจริง ๆ ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้ และรู้สึกเหมือนเห็นภาพตัวเองอยู่ ขอบอกอย่างหนึ่งก่อนเลย คุณไม่ได้แย่ คุณไม่ได้ไร้ความสามารถ และคุณไม่ได้ล้มเหลว แต่คุณกำลังแพ้ เพราะคุณยังไม่เข้าใจตัวเอง คลิปนี้จะพาคุณแกะไปทีละขั้นว่าทำไมทุกปีคุณเริ่มใหม่ แต่จบเหมือนเดิม และจะแก้ยังไงให้มันไม่ซ้ำอีก ความจริงข้อแรกที่ต้องพูดตรงๆคือ คนส่วนใหญ่ไม่ได้แพ้ตลาด แต่แพ้ตัวเองเวอร์ชั่นเดิม ปีใหม่ พอร์ตใหม่ แต่สมอง ความคิด นิสัย ยังเป็นคนเดิมทุกอย่าง ถามหน่อย คุณเคยเปลี่ยนวิธีคิดจริงๆไหม หรือแค่เปลี่ยนโบรก เปลี่ยนพอร์ต เปลี่ยน time frame เปลี่ยนอินดี้ แล้วหวังว่าผลลัพธ์จะเปลี่ยน ตลาดไม่สนหรอกว่าคุณตั้งเป้าอะไร ตลาดจะสะท้อนนิสัยการตัดสินใจของคุณเท่านั้น ถ้าคุณยังกลัวตกรถ รีบเข้าเพราะกลัวพลาด แก้ไม้เพราะไม่ยอมแพ้ เพิ่มล็อตเพราะอยากเอาคืน ไม่ว่าคุณจะเริ่มพอร์ตใหม่กี่ครั้ง จุดจบก็จะเหมือนเดิม ต้นปีคือช่วงที่อันตรายมากสำหรับเทรดเดอร์ เพราะมันเต็มไปด้วยอารมณ์ความหวัง ความหวังว่า ปีที่แล้วแย่ ปีนี้ต้องดี รอบนี้ต้องใช่ ไม้นี้ต้องพลิกชีวิต และความหวังนี่แหละ คือเชื้อเพลิงของความประมาท คุณจะเทรดหนักกว่าปกติ กล้าเสี่ยงกว่าปกติ ให้อภัยตัวเองมากกว่าปกติ จนสุดท้ายพอร์ตพังเร็วผิดปกติ ตลาดไม่ได้ฆ่าคุณ แต่คุณกำลังรีบฆ่าพอร์ตตัวเอง เพื่อพิสูจน์ว่าคุณต้องชนะให้ได้ ปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่กลยุทธ์ บอกได้เลยว่า กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่พอร์ตพัง รู้กลยุทธ์มากพอแล้ว รู้ว่าต้องมี stop loss ต้องความเสี่ยงต่ำ ต้องรอจังหวะ ต้องไม่ overtrade แต่ปัญหาคือ รู้แต่ไม่ทำ และเหตุผลไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ แต่เพราะคุณยังผูกคุณค่าในตัวเองกับผลลัพธ์การเทรด คุณไม่ได้แค่เทรด คุณกำลังพิสูจน์ตัวเอง แพ้คือฉันไม่เก่ง ชนะคือฉันมีคุณค่า และเมื่อจิตใจคุณผูกแบบนี้ คุณจะไม่มีวันยอมแพ้อย่างมีวินัยได้เลย วิธีแก้จริงคือปรับใจ ไม่ใช่แค่ปรับแผน อยากให้คุณจำประโยคนี้ให้ขึ้นใจ หน้าที่ของคุณไม่ใช่การชนะทุกไม้ แต่คือการอยู่รอดให้นานพอ จนสถิติทำงานแทนคุณ วิธีแก้มี สี่ ข้อ ข้อที่ หนึ่ง แยกตัวตนออกจากผลลัพธ์ แพ้ก็คือแค่แพ้ ไม่ได้แปลว่าคุณไร้ค่า ข้อที่ สอง ลดความคาดหวังต่อหนึ่งไม้ ถ้าคุณคาดหวังน้อย อารมณ์จะไม่เหวี่ยง วินัยจะอยู่ได้จริง ข้อที่ สาม เปลี่ยนเป้าหมายจากกำไรเป็นการทำตามแผน วันนี้ไม่ต้องกำไร ขอแค่ทำตามแผน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าชนะ ข้อสุดท้ายข้อที่ สี่ ยอมรับว่าการเทรดคือเกมระยะยาว ใครรีบ คนนั้นแพ้ก่อน แล้วถ้าพอร์ตพังต้นปีตอนนี้ควรทำยังไงก่อน ข้อแรกหยุดเทรดก่อน ไม่ใช่หนี แต่หยุดเพื่อไม่ทำร้ายตัวเองเพิ่ม ข้อ สอง เขียนบันทึก ไม่ใช่แค่ว่าผิดตรงไหน แต่ผิดเพราะอารมณ์อะไร ข้อ สาม ลดล็อตให้เล็กจนคุณไม่รู้สึกกลัว ถ้ายังกลัวอยู่ แสดงว่าล็อตยังใหญ่ไป ข้อ สี่ ตั้งกติกาใหม่ที่คุณทำได้จริง ไม่ใช่กติกาเท่ๆ แต่เป็นกติกาที่คุณไม่ฝืน ตลาดไม่ได้ทำร้ายคุณ แต่คุณแค่ยังไม่เลิกทำร้ายตัวเอง ปีใหม่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่แท้จริง จุดเริ่มต้นจริงๆ คือวันที่คุณ ยอมรับความจริงเกี่ยวกับตัวเอง ถ้าคุณยังคิดว่า ต้องรวยเร็ว ต้องเอาคืน ต้องพิสูจน์ พอร์ตใหม่กี่ครั้ง ก็พังเหมือนเดิม แต่วันที่คุณเปลี่ยนเป้าหมายเป็น อยู่รอด มีวินัย และเคารพกระบวนการ วันนั้น ตลาดจะเริ่มคืนของให้คุณเอง จำไว้ว่า วินัยไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันคือการตัดสินใจ ที่ต้องทำซ้ำทุกวัน ถ้าคุณชอบแนวคิดดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง แนวคิดนักเทรด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ